ต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองมือนอนละเมอเมอคอยใจละลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี้เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแคลงแนงนายอายบ่อยาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเสียงอีสานจ้า มวนบ่จ้ามวนบ่โอ้ยมวนหลาย ระวังกลับบ้านเมื่อยแอวเด้อ โอ้บ่เมื่อยแม่นบ่เมื่อนี้ค่ะ เสียงอีสานนำทีมนำทัพโดยอาจารย์เอจักรพัฒน์และคุณ